โคตรมวยแห่งประเทศไทยนะฮะ
National
เป็นการเดินทางไปชกนะครับในรายการ ไทยไฟท์ปารีสเมื่อปี 2017 หรือปีประมาณพ.ศ. 2560 นับ 5 ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะ โคตรมวยสารคามนะครับอำเภอโกสุมพิสัยแสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิม เป็นการโคจรมาพบกันนะฮะใน คู่สุดท้ายนะครับเป็นศึกของนักชกชาวไทย ปะทะกับนักชกชาวฝรั่งเศสนะครับในกติกามวยไทยเลยนะฮะรายการไทยไฟท์ นี่นะครับ อับเดลนูอาลิคดะผู้ที่เคยนะครับ ชนะอิคิวซังมาแล้ว มีดีกรีนะครับเป็นแชมป์มวยไทยยุโรปมวยไทยฝรั่งเศสแล้วก็แชมป์โลกมวยไทยนะครับดีกรีไม่ธรรมดานะครับก็ นะฮะในครั้งนั้นนะครับเป็นการชก คู่ที่ 6 นะครับหลังจากนักมวยไทยนี่แพ้มานะครับไม่ว่าจะเป็นพยัคฆ์สมุยก็แพ้อิคิวซังก็แพ้แล้วก็เต็งหนึ่งก็แพ้สุดสาครชนะแล้วก็นะครับคู่นี้นะฮะแสนชัยจะกู้หน้าให้กับ นักชกชาวไทยได้หรือเปล่ามาชมการชกนะครับในยกที่ 1กติกามวยไทย 3 ยกนะฮะนี่นะครับ เป็นการชกนะฮะมวยไทยแต่ก็ต้องใส่สนับศอกนะฮะถึงจะออกอาวุธได้ นี่นะครับแสนชัยนะในกางเกงสีดำโอ้โหนี่นะฮะ ถือว่าอายุห่างกันค่อนข้างเยอะนะครับแสนชัยในครั้งนั้นอายุ 36 ปีนะครับส่วนอับเดลนูนี่อายุ 19 ปีห่างกันถึง 17 ปีทีเดียวนะส่วนสูงก็ตามที่เห็นเลยนะครับแสนชัย 163 นะครับส่วนอับเดลนูนี่ 175 ก็ห่างกันอยู่ 12 เซนติเมตรยกที่ 1 ขึ้นมาแสนชัยนะครับว่าไงโอ้ยโดนถีบหน้าแบบนี้ กระซวกหน้าด้วยฝ่าเท้า ก็นะฮะโคตรมวยสารคามฉายานี้ไม่ได้มาง่ายๆนะฮะ ยกที่ 1แสนชัยนะครับ ต้องกู้หน้านะครับให้นักชกชาวไทย แล้วก็จังหวะนี้โอ้ยแข้งซ้ายสูงไปงามๆฮะดอกนี้ มีจิ้มหมัดแล้วก็โดนสวนคืนประมาทไม่ได้นะครับโอ้แล้วก็จังหวะนี้แสนชัยความเก๋า เอาให้อับเดลนูล้มไปได้ มีหมัดยาวๆนะครับ ถือเป็นโค้ชมวย มีความเก๋าครับ นี่นะครับ นี่ มีการนะฮะไม่ยอมให้แสนชัย ยั่วฝ่ายเดียว เรียกเสียงเชียร์ได้ฮะเสียงเฮเป็นการชกที่ปารีสฝรั่งเศส แล้วก็จังหวะนี้แสนชัย ก็ต้องไม่ประมาทนะครับเพราะว่า นักชกคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับอายุยังน้อยอยู่ ยังมีอยู่นะครับนี่นะฮะกรรมการให้ สัญญาณชกต่อ หลังจากโชว์ไปนะลีลาเมื่อสักครู่ นี่นะครับไม่กลัวแสนชัยเลยนะพยายามนะครับถือว่าเป็น นักชกที่ฝึกฝนมวยไทย แล้วก็มีดีกรีนะฮะแชมป์มวยไทยหลายเส้นทีเดียว อับเดลนูอาลิคดา
Down the distance, doesn't he? He's not getting those kicks, not landing his kicks.
โหยเนี่ยนะครับแลกกันเลยนะครับยกที่1เดินทางมาถึงช่วงท้ายปลายยก สำหรับการออกอาวุธนะครับก็มวยไทยได้ชัดเจน
Making him miss every time with those kicks.
นี่นะครับ
He's saying, come on
โอ้โห
get behind me, give me some
ไม่กลัวเลยนะครับมีการยั่วกันนะฮะมีการยก ก็จังหวะนี้นะครับโอ้โห บอกนะฮะ ก็หมดยกที่หนึ่ง รูปร่างเนี่ยนะชัดเจนเลยแสนชัย เล็กกว่า แต่ความเก่านะครับห่างกันถึง17 ปีทีเดียวนะช่วงอายุ โอ้โหเนี่ยนะครับชกแบบยั่วคืนนะครับแสนชัยว่ายังไง แล้วก็จังหวะนี้แข่งซ้ายสวนไปจับขาแล้วก็โอ้โหกระโดดเตะซ้ายไปแล้วก็โดนเตะขวามาคืนจับขาได้จังหวะนี้มีจิ้มหมัดซ้ายไปแลกกันแล้วนะยกที่2ขึ้นมามีจับพลิกเหลี่ยมลงมาแบบนี้ กรรมการต้องแยกก่อนฮะ มาแล้วนะครับยกที่2รีรอไม่ได้แล้วนะ แสนชัยมีอะไรต้องใส่มาให้หมดมีแข้งขวามาอับเดลนู ถีบซ้ายจับขาได้จังหวะนี้ ไม่มีนะครับกรรมการต้องแยกก่อน อุ้ยแข้งขวาของอับเดลนู ถือว่าเป็นนักมวยที่ใช้ศอกกับมวยไทยโอ้โหเนี่ยนะครับ มีเอวพริ้วไหว เหมือนกันโอ้ยกระโดดเตะเลยนะ กระโดดเตะซ้ายสูงไปเมื่อสักครู่ ความไวนะครับของแสนชัยยังใช้ได้อยู่นะครับในวัย 36 ปีเมื่อ 5 ปีที่แล้วอู้จังหวะนี้นะครับมีศอกกลับแล้วก็มี ดึงนะฮะเป็นลูกเล่นนะฮะ เป็นเทคนิคนะครับแสนชัย จากประสบการณ์ที่ผ่านมา ใช้ยาโคตรมวยสารคามนะครับเป็น ยอดมวยที่นะครับสร้างสถิติที่นะครับไม่แพ้นะครับ ติดต่อกัน 65 ครั้งทีเดียวโอ้ยมีแข้งซ้ายนี่นะครับเกาให้เห็นเลยฮะ ยั่วมาก็โต้ขึ้นไปโอ้จังหวะนี้นะครับไม่มีซ้ำก็ถือว่าเป็นน้ำใจนักกีฬานะครับแต่สามารถที่จะตามน้ำได้นะครับ เป็นนักมวยที่ พริ้วไหว นะครับสายตาดีทีเดียว วงในนะครับสู้กันมีเข่าเบาๆ แล้วก็จังหวะนี้นะครับแสนชัยยกที่2มาแล้วอุ้ยหลบได้แล้วก็ตัดล่างล้มเสียเชิงไปนะ ก็เขินเบาๆนะสำหรับอัลเดนู อาลิคดะ
Kick sparring that he does still.
นี่นะครับหน้าตาจริงจังแล้วนะครับจากรอยยิ้มเมื่อสักครู่ว่าไงเจอนะ จะบาทาลูกพักไป มีเข่าดอกนี้ ไล่
Finest split second.
วงในกรรมการต้องแยกก่อนนะครับ ยกที่2ว่ายังไงครับ แสนชัยมีแข้งซ้ายแล้วก็จังหวะนี้นะครับทุบไปมีสับศอกขวามา
Puts an elbow in, he's doing everything then
มีเวียงล้มลงไปโอ
now. How convincing.
้ ดอกนี้นะครับไหนนะฮะ เอาคืนแล้วนะครับ หลังจากที่ยียวนกวนประสาทกัน ไม่เบาเหมือนกันนะสำหรับอับเดลนูนักชกคนนี้ จิ้มมามีบี้เข้ามาแสนชัยว่ายังไงมีเข่าทุ้งเบาๆไป
Oh, and look at what Saenchai does.
โอ้เนี่ยนะ อ่อนไปเหมือนกันนะสำหรับ อับเดลนู มีแข้งขวาหลุดมา <laughs> นี่นะครับจะทุบเลยแสนชัย มาแล้วนะ ยกที่2นี่นะครับโอ้ยเนี่ยนะครับโชว์เลยนะครับท่าทีเด็ดยกที่2ผ่านไปมาดูกันช่วงในยกที่3กันต่อเลยครับในรายการไทยไฟท์ที่ปารีส 2017 มาแล้วนะครับยกที่3โอ้ยถีบมามีจิ้มมายกที่3ขึ้นมา ไม่ธรรมดานะครับ ระดับแชมป์ มวยไทยในยุโรปมวยไทยฝรั่งเศสแล้วก็แชมป์ โลกมวยไทยนะครับ3แชมป์เลยนะสำหรับอัลเดนูคู่ชกของ แสนชัยครั้งนี้ยกที่3มีแข้งตามด้วยหมัดโอ้โหเนี่ยก็บาทาลูกพักไปเบาๆจังหวะนี้มีเข่ากระทุ้งมา กรรมการต้องแยกก่อนนะ นี่นะครับคู่สุดท้ายนะฮะ ไทยแพ้ไป3แล้วนะครับชนะมา2แสนชัยจะกู้หน้าได้ให้ทัพนักชกชาวไทยได้หรือเปล่ามีแข้งไปกรรมการแยกก่อน ก็ถือว่าเจอของแข็งเหมือนกันนะครับคนนี้ ชนะอิคิวซังมานะครับสร้างแผลให้กับอิคิวซังมาแล้วนะ แล้วก็นี่จังหวะนี้นะครับจับท้ายได้ กรรมการต้องแยกก่อนนะ มีจิ้มหมัดไป มีแข้งซ้ายดอกนี้ แล้วก็เหลี่ยมโอ้โห ชัดเจนนะครับ แต่ละเหลี่ยมของแสนชัย ช่วงวัยห่างถึง17 ปีทีเดียวส่วนสูงก็ห่างอยู่ที่12 เซนติเมตร นี่นะครับแข้งแรกกับหมัดไปแข้งมาหมัดไปมีแข้งมาคืนโดนหมัดมาคืนจังหวะนี้เขาแล้วก็จับโอ้ยพลิกเหลี่ยมล้มลงไปนี่นะครับเสียชั้นเสียเชิงแก้เขินกันก็ว่ากันไปนะฮะ เพราะว่าเจอกับระดับปรมาจารย์นะครับอาจารย์แสนชัยเลย มีโอ้ยโดนหมัดนะครับหน้าสะบัดทีเดียวเมื่อกี้แสนชัย แล้วก็ได้นะครับช่วงท้ายนะครับ ครึ่งทางของยกที่3นี่นะฮะ มีชั้นเชิงของมวยไทยมาชัดเจนเหมือนกันนะครับ อับเดลนู แสนชัยประมาทไม่ได้เหมือนกันครับ แล้วก็ ซัดไป
Saenchai really knows that the Frenchman's going to be looking for a big shot.
ยกที่ 1 ยก ที่ 2 มีการ
Whoa, there we go with the spin kick again.
โอ้แล้ว ก็จังหวะนี้ครับมาดีดกระโหลกนี่นะครับกรรมการต้องห้ามนะ
Referee
ปรี เข้าหาเลยนะ
not allowing Ali Kadar to
ครับจังหวะนี้
take what would have been an illegal advantage.
ดึงแขน ได้
Look at the way he evades that, though.
เตะหลุดวืดไปนิดนึงแสนชัยโชว์แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับสีหน้าเปลี่ยนไปทันตา
Think of his sight. In Thailand,
เห็นเลยนะครับ
they talk about having good eyes.
มีสับศอกขวา ไปอับเดลนู
My goodness. His eyes are x-ray, aren't they?
ยิ้มไม่ ออกแล้วนะฮะ ยกนี้
And still at the age of 36.
ยกที่หนึ่งนี่ยังมียียวนกวนประสาทกันอยู่ พอมายกนี้เจอนะครับระดับปรมาจารย์ โคตรมวย
Look at that, the way he turns him again.
สารคามแล้วก็กดลงไปยิ้มแย้มยั่วคืนแล้วนะครับตอนนี้เป็น
But the youngster
จิตวิทยานะครับ
is going to fight all the way to the bell, as all these French fighters have today.
พอ ทำได้แล้วก็ยิ้มนะครับ ฝ่ายตรง ข้ามนี่ก็
Look at that again, the evasion from Saenchai,
เคร่งเครียดแล้วก็จับเหลี่ยมทุ่ม ลงไปแบบนี้ล้มลุกคลุกคลาน
throwing him away.